สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า Hello everyone welcome to my channel นะคะ คลิปนี้ก็จะพาไปดูวิถีไทยนะคะชาวบ้านพี่น้องเลี้ยงแพะแล้วจ้าตอนนี้เลี้ยงแพะตามหลวงนะพี่สาวของประธานเพิ่นเลี้ยงเองจ้ะอันนี้ก็เป็นหลานน้อยของประธานเองจ้า
พลอย ตัวตัวน้อยซื้อไปไหน
อาอาย
โอ้ ตัวใหญ่นี่ชื่อพลอยอ้าวไปไหนอ่ะ ตัวเล็กชื่อว่าอาอายมากินต่อ เร็วเร็วเร็วพลอยกับอาอาย <laughs> กินผักเกษตร
มันชอบให้คนป้อน
แพะ อ๋อ มันมาไข่คนป้อนมันมันมาไข่คนป้อน ตัวมาป้อนมันบ่ล่ะ
ถ้าบ่มีไผป้อนแล้วมันสิกระโดดออกคอกออก
โอ้ ถ้าไม่มีไผป้อนแล้วหนูมาป้อนมันบ่
ป้อน
ป้อนอือป้อนมันเบิ่งดู ป้อนมันเบิ่งดู ป้อนแบบไหน
ป้อนแบบใส่ไม้ใหญ่
อ๋อ แบบปี้ติ อ๋อ ป้อนแบบใส่ไม้ใหญ่ ป้อนยังไง
ข้างล่างก็มีอยู่
อ๋อ ข้างล่างก็มีอยู่ โอ้ คือบ่เอาเศษไม้ถิ่มเนี่ย แพะกินผักเกษตรพะนะ มาเลี้ยงแพะติล่ะ <laughs> คนสวย คนสวยมาเลี้ยงแพะ ตัวใหญ่แล้วเนาะ ตอนนั้นซื้อมาตัวนิดเดียวเนาะแม่นบ่
แม่น
เออ <laughs> แต่มันสวยนะเนี่ย ตัวเนี้ย มันสิกัดเฮาบ่
บ่
บ่กัดติ อืม นะลูก
ดมมึงค่ะมันบ่มามันก็บ่กิน
โอ้ ถ้าบ่แม่นมื้อที่เคยกินก็บ่กิน อืม แพะ สวยนะเนี่ย สีขาวสวยด้วย แพะกินนมติ เอาไปกินนมติ แม่แม่แม่เลี้ยงไปกินนมติ แม่ผา
บ่รู้
บ่ฮู้
ขอขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ Thank you for watching. See you later. เฮ้งๆรวยๆ ปังๆ ทุกบ้านทุกช่องค่ะ